สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับลุงชาอีซูซุน่านนะครับ วันนี้ลุงชานะครับจะพามาดูบรรยากาศและก็สัมภาษณ์ลูกค้า วี ไอ พี ของลุงชาอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บ้านปางแกนะครับ วันนี้ไว้วางใจนะครับมาใช้บริการกับลุงชาอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับยินดีต้อนรับคุณสมชายนะครับแซ่เท้าอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับที่มาใช้บริการคันนี้นะครับก็รถข้างหลังที่คุณสมชายซื้อไปในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
เป็นรุ่นอะไรครับ
Isuzu Spark ครับผมสี่คูณสี่เครื่องยนต์ สามพัน ซีซีครับผมครับ
เป็นรุ่นหัวเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นระบบโฟร์วินไปด้วยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ สมชายใช้เงินออกรถง่ายๆเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนห้าพันบาทครับผมไม่มีคนค้ำครับผม
หนึ่งแสนบาทไม่ใช้คนค้ำ ไม่ใช้คนค้ำเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสมชายมากนะครับ วันนี้แต่งสไตล์แบบออฟโรดเลย เดี๋ยวลุงชาจะพาไปดูนะครับว่าสไตล์ออฟโรดมีอะไรบ้างที่ลูกค้าแต่งในวันนี้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่กันชนหน้า นะครับกันชนหน้าก็จะเป็นแบบออฟโรดนะครับผมในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ รวมไปถึงยางนะครับผมยางและก็ล้อแม็กนะครับ ใช้สำหรับการบรรทุกแล้วก็ ลุยในสิ่งกีดขวางใช่ไหมครับ
ครับผมทางโคลนทางลูกรัง
ทางทางโคลนทางอะไรได้ใช่ไหมแล้วก็มีบันไดข้างด้วย
ครับผม ครับ
อ่ามีบันไดข้างด้วยนะครับผมแล้วก็มีเบ้ามือจับ นะครับ รวมไปถึงกันชนท้าย
ครับผมสวยงามมากครับผม
นะครับผมก็ สวยงามนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
สวยงามแข็งแรงทนทานครับ
สำหรับคุณสมชายนะครับ วันนี้จะลุงชาจะสัมภาษณ์นิดนึงว่าทำไมจะต้องเลือกเป็นอีซูซุครับวันนี้
เพราะว่าที่ผมซื้อมาคันนี้เป็นคันที่สองแล้วครับคันแรกที่เอาไปใช้งานเป็น Isuzu V-Cross Cab ครับผมใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ
เวลาเราขึ้นเขาเราสามารถเปลี่ยนเกียร์โฟร์วินได้สบายๆแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไปที่เรียบๆหรือว่าที่ถนนดีๆ
อ่าฮะก็คือเอาอยู่ใช่ไหมฮะ
สามารถเปลี่ยนได้เลยเอาอยู่เลยครับ
ระหว่างโฟวินนะครับ
ครับผม
อ่าก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งประทับใจอะไรบ้างอีกอีกนิดนึงประทับใจ
เออประทับใจครับกับ
คนขาย
คนขาย <laughs> คนขายนี่บริการดีดูแลดีครับมีปัญหาอะไรก็
อ่า ครับผม
โทรมาปรึกษาได้ตลอดเวลาครับผม
รู้ว่า ไม่มีปัญหาก็โทรมาได้นะครับผมก็วัน
ครับผม ตลอดเวลาครับ
ตลอดเวลานะ
สามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังคุยได้
สามสี่ทุ่ม ครับก็ยินดีนะครับยินดีกับครอบครัวนะครับ คุณสมชายแซ่เท้านะครับ ให้ลุงชาได้บริการอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะครับผมยินดีมากๆ แล้วก็ลุงชาไม่มีอะไรจะฝากไป แต่ว่าลุงชาสัญญาว่าลุงชาจะบริการนะครับผมอย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณสมชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มาใช้บริการ ออกรถ Spark โฟร์ Win
ครับผม
นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี คันนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
ครับผม
มาติดต่อที่ อีซูน่า หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะทดลองขับก็สามารถนัดหมายล่วงหน้ากับลุงชาได้ หรือว่าเข้ามาที่ศูนย์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็คลิปหน้าเราจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าท่านไหนนะครับผมก็ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ